ตอนที่สี่สิบห้า ผมอ่านไม่รู้เรื่อง ไปเล่นไกลๆ แล้วก็เลิกกวนใจผมสักที หลิงหยุนกำลังจดจ่ออยู่กับการพยายามทำความเข้าใจในวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เปรียบเสมือนอุปสรรคใหญ่ของเขา เมื่อชางหลิงเข้ามาหยอกล้อ เขาจึงรู้สึกรำคาญ เฮ้ย หลิงหยุน อย่าคิดว่าเมื่อวานนายเจ๋งมากแล้ววันนี้จะพูดแบบนี้กับฉันได้นะ นายลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร หลังจากที่หลิงหยุนไล่ ชางหลิงก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเธอคิดว่าเธอเองก็สวยไม่เบา เธอเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกโกรธที่เกาเฉินเฉินรู้สึก เมื่อถูกหลิงหยุนเมินใส่ นี่เป็นโน้ตสรุปวิชาประวัติศาสตร์ที่ฉันรวบรวมมาให้นาย ถ้านายทำความเข้าใจทุกอย่างในโน้ตนี้ได้ ฉันรับรองว่านายต้องติดสิบห้าอันดับแรกของคนที่ได้คะแนนสูงที่สุดอย่างแน่นอน ชางหลิงพูดพร้อมกับโยนสมุดโน้ตพวกนั้นลงบนโต๊ะของหลิงหยุน โดยไม่ถามสักคำว่าเขาต้องการหรือไม่ เมื่อหลิงหยุนเห็นโน้ตบนโต๊ะ เขาจึงเพิ่งรู้สึกตัว และหันไปมองชางหลิง ในส่วนลึกของหลิงหยุนนั้น เขาสัมผัสได้ว่าชางหลิงเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดี แม้จะค่อนข้างโผงผางและโลภมากอยู่บ้าง แต่จนถึงตอนนี้ เธอก็คงดีกับเขาเสมอ แค่สิบห้าอันดับแรกเองเหรอ จะมีความหมายอะไร หลิงหยุนตอบอย่างไม่กระตือรือร้น อะไรนะ นี่นายไม่รู้หรือว่าสิบห้าอันดับแรกของห้องเรา เทียบเท่ากับสี่สิบอันดับแรกของสายศิลป์ทั้งหมดเชียวนะ นายคิดว่าไม่มีความหมายอะไรอีกงั้นเหรอ ชางหลิงตอบด้วยความไม่พอใจ พร้อมกับมองหลิงหยุนด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อได้ยินว่าเป็นเพียงแค่สี่สิบอันดับแรกของสาย หลิงหยุนยิ่งรู้สึกไม่พอใจ และคิดว่า ถ้าเช่นนั้นก็ท่องจำหนังสือทั้งหมดเลยก็แล้วกัน หากทำเช่นนี้ ข้าคงต้องอยู่ในสามอันดับแรกได้อย่างง่ายดาย ไม่เห็นสีหน้าเหยียดหยันของหลิงหยุน ชางหลิงถึงกับโมโหจนพูดไม่ออก เธอจึงกระแทกสมุดโน้ตวิชาภาษาอังกฤษ ที่อยู่ในมืออีกข้างลงบนโต๊ะของหลิงหยุนอย่างแรง พร้อมกับตะโกนว่า นี่เป็นสรุปที่หัวหน้าห้องรวบรวมมาให้นายโดยเฉพาะ นายดูโน้ตจำพวกที่เธอเขียนไว้ให้นายสิ คงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อคืนเธอคงไม่ได้หลับได้นอน นายควรต้องขอบคุณสำหรับสิ่งที่เธอทำให้นาย เพราะไม่มีใครที่ได้รับการปฏิบัติแบบนี้จากเธอมาก่อน ชางหลิงโมโหจนลืมสิ่งที่เขาเฉินเน้นย้ำจนหมดสิ้น และก็เผลอบอกหลิงหยุนไปจนหมด หัวหน้าห้อง นี่เธอหมายถึงเกาเฉินเฉินงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน หลิงหยุนตกใจพร้อมกับหันไปทางเกาเฉินเฉิน และก็เห็นใครบางคนสวมเสื้อผ้าสีม่วงอ่อน นี่นางไม่ได้โกรธจนมีเรื่องกับข้างั้นเหรอ เหตุใดนาง จึงกลับไปรวบรวมสรุปพวกนี้มาให้กับข้า ข้าควรจะเลี้ยงข้าวนางดีหรือไม่ แต่ไม่ดีกว่า นางอาจกำลังล่อข้าอยู่ ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆ เป็นไปได้ยังไงงั้นเหรอ หลิงหยุน ฉันจะบอกอะไรให้ นายไม่ควรปฏิบัติกับเฉินเฉินเหมือนเมื่อวานนี้ เพราะความจริงแล้วเธอ ขณะที่ชางหลิงกำลังพูดแทนเกาเฉินเฉินอีกเพียงไม่กี่คำ ชางตงก็เดินตรงเข้ามาหาพวกเขาพอดี ชางหลิงจึงตัดสินใจที่จะไม่พูดในสิ่งที่อยากจะพูด แต่กลับเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นแทน รู้ว่านายอ่อนภาษาอังกฤษ ฉันจะหาทางช่วยให้เฉินเฉินยอมเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษให้นายก็ได้ แต่นายต้องหยุดทำตัวแย่ๆใส่เธออีก เมื่อเห็นว่าชางตงเดินตรงมาที่นี่ ชางหลิงจึงลุกขึ้นและพูดว่า หลิงหยุน อย่าลืมเรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานล่ะ นายยังเป็นหนี้ฉันอยู่หนึ่งมื้อ เมื่อพูดจบเธอก็ยิ้มให้กับชางตงและเดินไปที่นั่งที่เก้าอี้ของเธอ เมื่อนั่งลงแล้ว ชางตงก็ขยิบตาให้กับหลิงหยุนพร้อมกับกระซิบว่า เยี่ยมมากพี่ชาย อาหารหนึ่งมื้อกับดาวโรงเรียนของพวกเรา แถมบรรดาสาวสวยในห้องต่างก็พากันแข่งขันการเป็นติวเตอร์ให้นาย โอกาสดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะ คนอื่นพยายามยังไงก็ไม่เคยได้มีโอกาสแบบนี้ เมื่อได้ยินว่าชางหลิงกำลังให้เขาเลี้ยงอาหารอยู่ หลิงหยุนกลับรู้สึกหนักใจและพูดออกมาอย่างขมขื่น พอเลย หยุดแดกดันฉันได้แล้ว นายไม่ได้ยินหรือว่าชางหลิงต้องการให้ฉันเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่ ดูท่าเธอจะชอบและมีความสุขกับการก่อกวนฉัน เวลาช่วงเช้าผ่านไปอย่างรวดเร็ว และก็ถึงเวลาพักเที่ยง หลังจากหมดคาบเรียนในช่วงเช้า หลิงหยุนก็รีบตรงไปที่ห้องของนักเรียนเกรดสิบสองห้องหนึ่ง เพื่อนำเงิน สองพัน หยวนไปให้กับหลิงหนิงยู่ เธอจะได้มีเงินไปซื้อบัตรอาหารกลางวันที่โรงเรียนได้ หรือเมื่อการสอบใกล้เข้ามามากขึ้น หลิงหยุนจึงเกรงว่าหลิงหนิงยู่จะเครียดและหักโหมมากจนไม่ยอมทานข้าวทานปลา ทำให้เป็นโรคขาดสารอาหารได้ ในฐานะที่เธอมีกายทิพย์ หากร่างกายของเธอพังลงเพราะความเหนื่อยล้า ถึงตอนนั้น หลิงหยุนจะร้องไห้ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อวานนี้ หลิงหนิงยู่ได้หยิบเงินห้าร้อยหยวนกลับคืนไปแล้ว เธอจึงอยากจะปฏิเสธ และไม่อยากรับเงินจากพี่ชายของเธออีก แต่เมื่อเห็นความตั้งใจในแววตาของเขาแล้ว เธอก็ไม่กล้าและเลือกที่จะรับเงินมันไว้ หลิงหยุนพยักหน้าด้วยความพอใจพร้อมกับยิ้มให้และตบบ่าของเธอเบาๆ พี่มีบางอย่างต้องไปทำบ่ายนี้ คงจะอยู่กินข้าวเที่ยงกับเธอไม่ได้ ตอนเย็นเราค่อยเดินกลับบ้านด้วยกันนะ สิ่งที่หลิงหนิงยู่ต้องการมากที่สุดในเวลานี้คือ เธออยากกลับบ้านไปพร้อมกับพี่ชายของเธอ เมื่อได้ยินว่าพี่ชายของเธอพูดเช่นนั้น เธอจึงพยักหน้าให้อย่างตื่นเต้นดีใจ และรีบออกไปทานข้าวเที่ยงกับเพื่อนสนิทของเธอ เฮ้ยหลิงหยุน คอยฉันด้วย เพียงแค่ก้าวเท้าออกจากโรงเรียน หลิงหยุนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขาอยู่ด้านหลัง เขาหันกลับไปมอง และได้พบสาวสวยที่มีขายาวกำลังส่งเสียงร้องเรียกชื่อของเขาและก็วิ่งตรงมาหา ขาคู่นั้นของนางช่างสวยงาม หลิงหยุนคิดอย่างมีความสุข เด็กผู้หญิงคนนี้น่าอายุราวสิบหกหรือสิบเจ็ดปี ดูจากรูปร่างของเธอ เธอน่าจะเป็นคนที่โด่งดังในโรงเรียนพอสมควร อุณหภูมิอากาศในเวลานี้ประมาณ สิบแปด องศา แต่เธอกลับสวมเพียงแค่กางเกงยีนขาสั้น เผยให้เห็นขาที่ขาวและยาวของเธอ ที่กำลังเปิดท้าทายลมหนาวและสายตาของผู้คน ดูจากความสูงของเธอแล้ว หลิงหยุนเดาว่าเธอน่าจะสูงกว่าน้องสาวของเขาประมาณหนึ่งเซนติเมตร นั่นหมายความว่าเธอน่าจะสูงราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เด็กสาวคนนี้มีสัดส่วนช่วงขาที่ยาวมาก ดูเหมือนว่าขาของเธอจะยาวถึง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร สัดส่วนของร่างกายของเด็กผู้นี้จัดได้ว่าเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบมาก หรือว่ามันเหมาะที่จะเรียกว่าสัดส่วนทองคำเลยทีเดียว ช่างเป็นสัดส่วนที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ แต่ร่างกายส่วนบนของเธอก็ไม่เลว หลิงหยุนฝืนใจย้ายสายตาจากขาขึ้นไปสำรวจบนใบหน้าและร่างกายส่วนบนของเธอแทน หากเทียบระหว่างเฉินเมี่ยงที่เป็นดาวโรงเรียนกับน้องสาวคนนี้ เฉินเมี่ยงแทบเทียบไม่ติดเลยสักนิด หลิงหยุนอดนึกที่จะเหยียดหยันใบหน้าที่ไม่เป็นธรรมชาติของเฉินเมี่ยนไม่ได้ เขารู้สึกว่าหากเด็กสาวคนนี้อายุมากกว่าสักหนึ่งปี เธอคงเทียบชั้นกับเกาเฉินเฉินได้อย่างง่ายดาย นอกจากขาที่สวยและบาดตาแล้ว สาวน้อยคนนี้ยังมีเอวที่เล็ก ที่ช่วยเสริมให้ความสวยงามและความมั่นใจของเธอโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เธอเป็นคนที่สวยมากทีเดียว ภายใต้คิ้วบางที่ยกสูง คือดวงตาที่ดูคล้ายกับเทพอธีนาแห่งกรีก สายตาคู่นั้นนอกจากน่าหลงใหลแล้ว ยังบอกบอกว่าเป็นผู้มีปัญญา แต่เวลานี้ ดวงตาคู่นั้นกำลังจ้องมองหลิงหยุนอย่างไม่กระพริบ และไร้วี่แววของความเกรงกลัว สาวงามคนนี้มีจมูกที่โด่งเป็นสัน และมีริมฝีปากที่มีเสน่ห์ ลำคอของเธอละเอียดและเยียวยาวดั่งหงส์ นอกจากนั้นเธอยังหน้าอกที่กลมตึง จนทำให้หลิงหยุนถึงกับอึ้ง ขายาวสวยงาม หน้าตาดูมีเสน่ห์ และหน้าอกกลมโต นี่นายมองเสร็จหรือยัง ต้องยอมรับว่าสาวน้อยผู้นี้ มีทั้งความมั่นใจและความกล้าหาญ หลังจากที่สำรวจร่างกายสาวน้อยอย่างละเอียดภายในเวลาหนึ่งนาทีแล้ว หลิงหยุนจึงตอบสาวน้อย พร้อมกับทอดสายตาไปที่หน้าอกของเธอ แต่เธอกลับตั้งใจแอ่นหน้าอกเพื่อให้มันดูใหญ่มากขึ้น เอิมใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วมาหาผมมีอะไรเหรอครับคุณสวย หลิงหยุนตอบอย่างนุ่มนวล เพราะอดชื่นชมวิสัยใจกล้าของเธอไม่ได้ เมื่อได้ยินหลิงหยุนเรียกเธอว่าคนสวย สาวน้อยถึงกับเชิดหน้าขึ้นนิดหน่อย พร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความร่าเริง ฉันชื่อเสี่ยวไม่หนิง แต่นายเรียกฉันว่าหนิงเล็กก็ได้ ฉันเรียนอยู่เกรดสิบเอ็ดห้องสาม ฉันอยากรู้ว่านายกำลังจะไปไหน หลิงหยุนยืนนิ่ง เด็กสาวคนนี้ช่างเปิดเผย เพราะเธอจัดแจงบอกข้อมูลทุกอย่างกับเขา โดยไม่ต้องรอให้เขาถาม เออ หนิงเล็กงั้นเหรอ ผมกำลังไปซื้อของ คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า ในเมื่อเธอกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้ ฉัน หลิงหยุน ยังจะต้องกลัวอะไร ฉันไม่มีธุระอะไรกับนาย แต่วันนี้ฉันไม่มีเรียน งั้นฉันขอตามนายออกไปซื้อของด้วยนะ สาวน้อยก้าวเท้าออกมาข้างหน้า พร้อมกับจับข้อศอกของหลิงหยุนไว้ เธอทำได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่เคอะเขิน ดูราวกับว่าสนิทสนมกับหลิงหยุนมากกว่าหลิงหนิงยู่เสียอีก เมื่อมีคนแปลกหน้ามาจับแขนเขาไว้แบบนี้ แม้แต่หลิงหยุนที่ไม่รู้จักคำว่าอาย ยังอดที่จะรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่ได้ น้องหนิงเล็กครับ นี่คุณไม่เข้าใจว่าขอบเขตหรือเส้นแบ่งระหว่างหญิงกับชายบ้างหรือไง ทำอย่างนี้มันดูไม่ดีนะ โดยเฉพาะในเวลากลางวันแสกๆแบบนี้ด้วย แต่เซียวเม่ยหนิงไม่สนใจเรื่องโบราณแบบนั้น เธอกลับยิ่งรัดข้อศอกของหลิงหยุนแน่นขึ้น และไม่กังวลเลยสักนิด แขนของเขาจะไปโดนหน้าอกที่ใหญ่โตของเธอ เธอยิ้มพร้อมกับพูดว่า พี่หลิงหยุน นี่มันปีคศอะไรกันแล้ว ยังมีคนคิดเรื่องเส้นแบ่งอะไรแบบนั้นอีกเหรอ อีกอย่างพี่ก็รับฉันเป็นน้องสาวแล้ว และฉันผิดตรงไหน ไปกันเถอะ นี่ นี่ฉันกล้าหาญชาญชัยเกินไปแล้ว หลิงหยุนถึงกับเหวอไปครู่หนึ่ง เขารู้สึกว่าชางหลิงน่ากลัวพอแล้ว แต่เทียบกับเด็กสาวคนนี้ ชางหลิงเทียบไม่ติดเลยสักนิด แต่หลิงหยุนเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะดึงแขนออกจากหน้าอกที่เต่งตึงและใหญ่โตของเสี่ยวเหมย มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากสำหรับเขา มีคนหน้าโง่เท่านั้นแหละที่จะปฏิเสธ นอกจากไม่คิดจะดึงมือกลับแล้ว หลิงหยุนยังใช้ข้อศอกเบียดหน้าอกคู่นั้นเบาๆ และสังเกตดูปฏิกิริยาของสาวน้อย ก่อนจะทำเหมือนเดิมอีกครั้ง เป็นความรู้สึกที่วิเศษจังเลย นี่ น้องหนิงเล็ก นี่คุณไม่กลัวว่าผมจะฉุดคุณไปปล้ำหรือยังไง หลิงหยุนถามขึ้นอย่างสงสัย <laughs> จะฉุดฉันงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าฉันจะฉุดพี่มากกว่านะ สาวน้อยหัวเราะพร้อมกับยักคิ้วที่มีเสน่ห์ของเธอ พร้อมกับกอกตามองหลิงหยุน เขารู้ทันทีว่าสาวน้อยคนนี้เป็นผู้หญิงเจ้าชู้ และเขาก็ตกเป็นเหยื่อของความเจ้าชู้ของเธอ ไปกันเถอะ พี่ยังไม่บอกเลยว่าพี่จะไปซื้ออะไร เสี่ยวไม่หนิงพูดด้วยน้ำเสียงน่ารัก ไม่เห็นหลิงหยุนมีท่าทีลังเลและเริ่มขยับตัว เราสองคนไม่รู้จักกัน ทำไมเราต้องไปด้วยกันด้วยล่ะ หลิงหยุนพ่ายแพ้ให้กับความเจ้าชู้ของเธอ เมื่อไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เขาจึงได้แต่ยอมแพ้ ใครว่าเราสองคนไม่รู้จักกัน ฉันรู้จักชื่อพี่ และตอนนี้พี่ก็รู้จักฉันแล้ว ถ้างั้น เราสองคนก็ไม่ใช่คนแปลกหน้ากันแล้ว เร็วเข้า บอกมาว่าพี่จะไปไหน แค่รู้จักชื่อ ก็เป็นเพื่อนกันแล้วงั้นเหรอ เด็กสาวคนนี้ทำให้หลิงหยุนลืมตัวไปหมด เพราะเขาเองก็ไม่เคยเจอพวกผู้หญิงใจกล้าขนาดนี้มาก่อน ผมจะไปซื้อเข็ม อย่าบอกนะว่าคุณจะตามผมไปด้วย หลิงหยุนตอบพร้อมกับมั่นใจว่าเด็กสาวต้องไม่สนใจที่จะมาซื้อเข็มกับเขาแน่ และเขาก็อยากให้เธอไปไปสักที แต่ใครจะไปรู้ มันกลับได้ผลดีมากอย่างทีเดียว เซียวเม่ยหนิงรีบปล่อยข้อศอกของหลิงหยุนทันทีและถอยหลังกลับไป เธอทำสีหน้างุนงงใส่หลิงหยุนก่อนจะถามด้วยความสงสัย ไปซื้อเข็มเนี่ยนะ พี่ชายจะมาทำอะไร หลิงหยุนคิด ตอนนี้ไม่สนใจแล้วใช่ไหม คงงงละสินะ เขามองใบหน้าที่งุนงงสาวน้อยและหัวเราะอย่างมีความสุข ซื้อเข็มมาทำไมน่ะเหรอ ก็ซื้อมาแทงคนไงล่ะ โดยเฉพาะคนที่มีเนื้อมากๆเนี่ย ขณะที่หลินหยุนพูดก็มองเป็นที่หน้าอกกลมโตของเธอไปด้วย ฮะ น่าแปลกที่หญิงสาวกับหัวเราะหลังจากจ้องมองหลิงหยุน เธอหัวเราะอย่างหนักจนไหล่กระเพื่อมและหน้าอกก็สั่นไปหมด น้องหนิงเล็กคนนี้อายุเพียงแค่สิบหกสิบเจ็ดปี แต่ทำไมถึงมีหน้าอกที่ใหญ่มากขนาดนี้นะ คุณหัวเราะอะไร ระวังตัวล่ะ ผมจะมาจิ้มคุณ ก็จบไปแล้วนะครับคือตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ